The Nun คนไหน คนนี้
คนนี้ครับคนนี้ครับเพราะ
เดี๋ยวนี้
80% ที่มางานนี้ไม่รู้จักเลยครับ
ค่าเขินกันไหมเนี่ยฮะผมว่าไม่กี่ครั้งในชีวิตนะต้องใส่กางเกงแดง
ชอบนะแบบ
มันชอบนะ
มันมีธีมมีอะไรผมชอบอะไร
มันมีธีมก็เป็น The Nun Camper กางเกงแดง
เกงแดง
คำว่าเพื่อนนะครับ
ครับผม
มันสำคัญ
มันสำคัญโอ้
มันไม่จำเป็นจะต้องดัง
ก็ไม่คุ้นไม่คุ้นนะ
พี่คนหนึ่งไม่คุ้นนะ
ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ใครยังผมยังไม่รู้เลย
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกนะครับ
ต้องเอฟมาเพื่องานนี้
เอาไงมาอ๋อ สนับสนุนโดย Notway Outdoor เต็นท์หลังคารถ Rooftop เต็นท์ Full Camp วันนี้ Rare Camping ครับมากันที่เพชรบุรีนะครับท่ายางมาลานเต็นท์คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีครับที่นี่คือ เทนชินะครับเทนชิแคมป์เทนชิที่ท่ายางเนี่ยนะฮะวันนี้มีงาน meeting หนึ่งงานครับที่หลายๆคนตั้งคำถามแกมสนุกสนุกว่า The Nun Camper เขาคือใคร ทำไมถึงจัด meeting ได้นะครับส่วนของ The Nun Camper วันนี้ทุกคนมารวมตัวกันเพื่อจะมางาน The Nun Camper นะครับวันนี้คึกคืนพอสมควรครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันแล้วก็ไปทำความรู้จักกัน The Nun คร่าวๆถ้าผมให้ข้อมูลก็คือเป็นคนแคมป์คนหนึ่งนะครับแล้วก็รักชอบในการ camping แล้วก็เดินทางบ่อยครั้งพักพวก โดยนิสัยส่วนตัวเป็นคนน่ารักเป็นคนอัธยาศัยดีสุภาพแล้วก็สนุกสนานนะครับแล้วก็อยากจะจัดงาน meeting ของตัวเองแต่เราไปไล่เรียงกันว่าทำไมถึงมีความตั้งใจอย่างนั้นแล้วก็ ทำไมต้อง The Nun Camper และทำไมทุกคนต้องมาแล้วก็แต่งตัวลักษณะนี้กางเกงแดงซึ่งเป็น character ของ The Nun เขาอะนะ The Nun Camper นะอ่ะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในดีกว่าครับไปครับ เข้ามาบรรยากาศงานนะก็มีเหล่า เพื่อนๆหรือสมาชิกก็มากางเต็นท์กันนะฮะนี่เป็นเต็นท์เช่าของเทนชิแคมป์นะครับซึ่งเขาจะมีโซนใหม่หรือว่าใครที่แบบไม่มีอุปกรณ์มาก็สามารถมาเช่ามาหยิบยืมเช่ากันได้นะครับทั้งมาตัวเปล่าเลยครับทั้งเนี่ยมีแอร์มีโต๊ะมีเก้าอี้แล้วก็มีห้องนอนมีอุปกรณ์เครื่องนอนครบครันนะครับสำหรับที่เทนชิแคมป์นะครับแล้วก็ส่วนบรรยากาศงานก็วันนี้นะฮะก็มี บรรดาเพื่อนๆมากันเยอะครับ ก็ขาดไม่ได้ครับอาหารการกินก็มีในส่วนของ
อยู่เฉยเลยอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยแล้วอยู่เฉย
บางแคมปิ้งนะครับวันนี้สาขาย่อยนะครับก็มากันเนี่ยครับในส่วนของ วันนี้พี่พาย มาพี่ก๊อกไม่
นี่คือความใฝ่ฝันของพี่นันอย่างหนึ่งนะฮะในงานนี้นะครับ
ได้มานะครับ นะฮะ บางแคมปิ้งนะครับในส่วนของพิซซ่าแคมป์
นี่น้องแนนน้องแนน
ประมาณ
สู้เขาลูกสู้เขา
ได้แล้วก็บรรยากาศสังเกตผู้คนเขาจะแต่งตัวสีดงสีแดงกางเกงสีแดงซึ่งเป็น
ไอ้ฝนมึงถอยไป
character ของ The Nun Camper นะครับ แล้วถามเดือนดันคนไหนเดือนนันคนไหน คนนี้คนนี้เดือนนี้
คนนี้ครับคนนี้ครับเพราะ 80% ที่มางานนี้ไม่รู้จักเลยครับ <laughs> รู้จักรู้จักรู้จัก
เป็น งาน แม่ขำๆอำๆเป็นงาน meeting ที่แบบหยอกล้อกัน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
The Nun Camper
The Nun Camper ครับกางเกงแดง
นะ คิด ไรถึงอยากมี meeting ที่แบบเป็นของเราที่แบบอะไรเงี้ย
จริงๆมันเกิดจากการ ที่ตอนแรกเราตั้งใจว่าถ้ายอดครบ1,000 ไลค์เราจะจัด
ครับผมอ๋อ
เหมือนก็เราก็มีเพื่อนๆ
พัน follow พัน follow พัน follow โอเคครับ
1,000 follow ใช่ครับพี่มันก็เหมือนกับเราว่ารู้จักเพื่อนๆเยอะแล้ว
ครับผม
ก็เหมือนนัดกันมาแคมป์นี่แหละ
ครับนัดกันมาก็ชวนกันมา
ใช่
camping มา meeting กันแหละเนาะแต่ว่าใช้ชื่อ
ใช่ฮะใช่ฮะ
The Nun Camper นะ
ใช่ครับ
เลิกแรกทันทีไปชวนใครก่อนใครหลงเชื่อใครอะไรเราก่อนเนี่ย
โอ้โห โอ้เยอะเลยพี่
เยอะนะเยอะนะเยอะนะ
โดนผมหลอกมาว่างั้น
เดินหลอกมา
<laughs>
<laughs> นี่แหละ character สนุกสนุกของ
พี่ พี่นายก็โดนผมหลอกมาเหมือนกัน
<laughs> ไม่เรียกว่าหลอกเต็มใจมาเต็มใจให้หลอกไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกเลยขอบคุณครับที่ชักชวนกันมา
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับพี่ ได้
พูดถึงโอเคพออย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างเพื่อนๆให้การตอบรับว่าชวนกันมาดีใจ
โหดีใจ ดีใจดีใจดีใจครับพี่ดีใจ
ดีใจนะใช่นะครับ
มากันแบบไม่เราไม่ได้คิดว่าจะขนาดนี้
ครับผมอะฮะ
ใช่ก็ อาจจะเต็มที่ก็สัก10 20 อะไรเงี้ยครับใช่ใช่
10 20 อะไรอย่างเงี้ยนะวันนี้ก็ถือว่า ก็รักชอบกันสนุกสนุก
ได้ ใช่ก็ได้ ผู้ใหญ่ช่วยด้วยอย่างพี่จอร์นเบสพี่ก้องเต็นชีครับเขาช่วยในเรื่องของ
ใช่มานะ อา ครับผม
สถานที่เรื่องของสปอนเซอร์เรื่องของงานอะไรอย่างเงี้ยใช่
สถานที่สปอนเซอร์โอเคใช่ใช่
ก็ขอบคุณเขาด้วยเหมือนกันเพราะถ้าไม่ได้เขาสองคนก็งานนี้ก็ไม่เกิดเหมือนกัน
ใช่ งานนี้ก็ไม่เกิดนะพูดถึง
ใช่ครับ
มีใจความนัยสำคัญไหมอยากอะไรหรืออะไรไหมต่อไปหรือว่าแค่แบบอยากสบายๆชวนกันมาแค่นั้นเอง
สบายๆค่ะพี่
สบายแค่นั้นนะ
ผมว่าการแคมป์อ่ะเวลาเราออกแคมป์เราก็จะมาสบายอยู่แล้ว
สบายใช่ครับใช่ใช่
ชิลๆ สนุกอะไรเงี้ยครับพี่ใช่ใช่
ครับผมครับผมอะฮะ ดูหล่อพวกไม่ค้าไม่เขินนะครับตอนนี้
ด้วยครับขอเซลฟี่หน่อยนานๆเซลฟี่
อ้าวมามาโอ
ครับ
เดี๋ยว้ให้เหรียญรถด้วยหนึ่งสองสาม โอเคครับ
ไม่
โอเค
ขอบคุณครับ
ได้เจอกันง่ายๆนะ
ค่าเขินกันไหมเนี่ยฮะผมว่าไม่กี่ครั้งในชีวิตนะต้องใส่กางเกงแดงมาออก
เก่งแน่
โอ้นี่
ต้อง รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้างพี่สั้นๆรู้สึกไงพี่นันแล้วไงนัน
รักกันรักกัน เดอนันคือน้องที่น่ารักครับ
พูดถึงนันหน่อยน้อง นะ
น่ารักมาก
น่ารักนะใครๆก็มาด้วยความรักของน่ารักของเขานะพี่
ใช่ครับเดี๋ยวคืนนี้โดนกระทืบ
แม่ต้องเคอะเขินบ้างเราก็ทนนะ
คืนนี้โดนกระทืบครับนี่ของจริง
โดนแน่นันโดนแน่โอเค
เนี่ย รักกันรักกันครับ
ได้ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
คือ
น้อยครั้งที่ใส่กางเกงแดง
ถือว่าชอบมันชอบนะแบบมันมีธีมมีอะไรเงี้ยผมชอบอะไรเงี้ยเออ
<laughs> มันชอบนะ มันมีธีมโอเค ไม่
สนุก
เขิน
ผมเห็นแบบกุมารเลยด้วยนะใช่ไหม
มามีรู้สึกหายไปเต็มต้นไม้เลยไปกระโดดน้ำเล่นและกุมาร
ใช่
พูดถึงเดินนันหน่อยเราก็ถือว่ารู้จักคุ้นเคย
จริงๆพี่นันนะที่นันเริ่มมาจากพี่นันเป็นลูกค้าผมนะ
พี่นันน่ะ ลูกค้านอตเวย์นะเมื่อก่อนเราขับรถไปกางเต็นท์นอตเวย์กันบ่อยเจอเดินนัน
ใช่ไปด้วยกันพี่นันไปทุกงานไปด้วยกันตลอดเจอกันตลอดแล้วก็เป็นพี่ที่น่ารักมากแบบแนะนำน้องดูแลน้องแล้วก็
ใช่ ครับผมครับ ครับผม น่ารัก นะฮะน่ารัก
คอยเนี่ยเขาเรียกอะไรอยู่กับพี่ๆสามารถรวมพลได้รวมพลที่แบบเป็นทริป
อยู่กับพี่ตลอด รวมคน แล้วพูดถึงนอตเวย์พูดถึง
แยกออกไปอะไรเงี้ย
meeting The Nun ต้องมานะ The Nun
ใช่ มาทุกครั้งครับ
Camper จนกระทั่งนะถือว่านี่คือความน่ารักเราหลายคนผมว่ามาด้วยความน่ารักของเขามาด้วยความแบบมิตรภาพที่เขามีให้ทุกคน
ใช่ ใช่
ได้แต่วันนี้นอตเวย์ก็เป็นเอาสปอนเซอร์ของสินค้า
มา
มาแจกเล็กๆน้อยๆนะ
เป็นของที่ระลึกครับ
ได้ก็ติดตามนอตเวย์ได้เหมือนเดิมเข้าไปดูนะนอตเวย์
ได้ครับ
search นอตเวย์ Outdoor
ได้ครับ
ก็จะเจอสินค้าใหม่ๆอัปเดตกันแล้วเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันโอเค สนับสนุนโดย JPX ที่ 1 เรื่องแอร์เคลื่อนที่ พูดถึงกางเกงแดงก่อนทุกคนนี่มันเป็นงานที่แตกต่างกันมากหลายคนคงเห็นว่าเราทุกคนจะใส่กางเกงแดงกันมาที่แบบรู้สึกหลายคนไม่รู้ก็ไม่รู้แต่ถ้ารู้ต้องอธิบายหน่อยทำไมต้องกางเกงแดงสำหรับ
อ่า <laughs> อ่าใช่ใช่
The Nun Camper
จริงๆ ชอบสีแดง
ชอบสีแดงเหมือนกันชอบสีแดง
แล้วก็ตอนแรกเลยไปได้กางเกงสีแดงมาตวง
ครับผม
ใส่แล้วรู้สึกชอบพี่
มันดูมั่นใจมันดูมีพลัง
อ่าใช่ใช่มันมีพลังมันสดใส
เห็นบ่อยคนนี้เจอคนนี้แคมป์เมื่อไหร่ก็จะเจอกางเกงแดงนี่แหละใช่ใช่
ใช่ครับก็เลยโอเค
นะก็เป็น character เราไปเลย
เอาไปติด character ติดตัวไปเลยครับพี่ใช่
ก็เป็น The Nun Camper กางเกงแดงทุก
เกงแดง <laughs> ผมก็จะรู้ว่า
คนก็จะบอกว่า แวะซื้อกางเกงแดงก่อน
อ่า
หน้างานมีไหมกางเกงแดงอะไรอย่างเงี้ยฮ่าฮ่าขำๆกันไปนะ
ใช่ครับพี่ใช่
สุดท้ายอีกทีต้องขอบคุณใครบ้างถึงงาน
อืม
The Nun Camper เกิดขึ้น
จริงๆเนี่ยเริ่มแรกเลยขอบคุณพี่ก้องเทนชิ
พี่ก้องเทนชีถือว่าพื้นที่เขาปรับมาสวยงามมากที่นี่ครับผมพี่ก้อง
ใช่ใช่ใช่ครับปรับสวยงามแล้วก็รองรับได้เยอะมากที่นี่
ครับผม ครับผมครับผม
ได้เยอะเยอะเยอะมากๆใช่พี่
เยอะจริงๆแล้วลานสวยงามจริงๆครับที่นี่แบบแนะนำเลยตามหุบ
ใช่
กลางหุบเขาเนาะแล้วมี
แก่งกระจานเพชรบุรีครับพี่
เชิญเก่งอาจารย์เป็นท่ายางนี่นะนะแล้วอีก
ใช่ท่ายางแล้วก็พี่จอร์ดออโตเบส
พี่จอนออกเทอร์เบสก็ถือว่าให้เงินสนุกถือว่าประมาณ8
ใช่ฮะ
ล้านบาทครับจัดงานครั้งนี้
โอ้โห ของรางวัลด้วยพี่
<laughs> ของรางวัลมาสนุก
<laughs> ไม่ถึง8 ล้านแต่ของรางวัลสำหรับของรางวัลมาเยอะมากเลยแล้วก็ให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยเยอะใช่ท่านสองคนนี้
ไอ้ร้านไม่ได้ไม่อามเล่น ครับผมนะ ก็ปรึกษาใช่ ใช่ใช่แล้วก็เพื่อนๆกลุ่มอื่นๆก็มีเอ็กเฟรนก็มา
มา มาเอ็กเฟนใช่มาพี่บุ๋มพี่เดย์ขอบเต็นท์มี
ครับ ครับผม
เคบินสเต
ครับผมอ่าฮะ
ย์ มี <coughs> ชีวิตติดแคมป์
ชีวิตติดแคมป์มา
มี วิถีคนชอบเที่ยวโอ้โหเยอะเลยฮะ
วิถี
ใช่
นะถือว่า camp life โน่นอะไรก็
มี คนตื่นเต้น Camp Life Story มา
คนตื่นเต้นอะไรเงี้ยมากันเสพเดินทางอะไรมากัน
เสร็จเดินทางมาใช่ครับเยอะ
เยอะเยอะ ก็ถือว่าพูดไม่ได้ครบถ้วนแต่ว่าดูสปอนเซอร์เนี่ยนะแบบมิตรสหาย
ไม่ครบ <laughs> มีสหายใช่พี่
มิตรกันแล้วก็มานะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากๆสำหรับผมว่า เอาแนวทางก่อนสำหรับ The Nun Camper แนวทางในการ camper เรามี วิธีคิดยังไงบ้างสำหรับแคมป์แบบ The Nun Camper
แคมป์แบบ The Nun เนี่ยพี่จริงๆแล้วแคมป์แบบ The Nun เนี่ยก็แบบสบายๆ
ครับ
ผมเป็นคนชอบเข้าขึ้นป่าขึ้นเขา
ครับผม
ใช่ไปแบบเงียบๆสงบอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีบางครั้งที่แบบว่า
ครับครับ
เป็นปาร์ตี้
ปาร์ตี้สนุกสนานเพื่อนๆ
เราได้หมดเลยพี่แล้วแต่บางจังหวะบางโอกาสใช่ฮะ
ครับผม ครับผม ก็ยังก็คือวิถีคนแคมป์แหละทุกคน character สไตล์ไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ฮะ
นะแล้วแต่เลือกใช้แล้วแต่ให้มันเหมาะกับชีวิตตัวเอง
ใช่
นะ
ใช่ใช่
ก็อย่าลืมครับเข้าไปดูติดตามทางเพจ The Nun Camper
ได้ครับ
นะเข้าไปดูเพจนะแล้วก็กด
ได้เลย
like subscribe อะไรก็ว่ากัน
ได้ยินดีเลยฮะครับพี่
นะยินดีไว้เจอกัน พูดถึงเทนชิกันมาเรารู้จักเทนชิกันดีนี่อยู่กับพี่ก้องเทนชิ
ครับสวัสดีครับพี่
นะครับพี่กี่ปีแล้ว
ถ้าเอาเป็นทางการประมาณสัก2 ปีหน่อยๆ
2 ปีนะ2 ปีหน่อยนะล่าสุดผมเห็นใน
ครับ
Facebook แบบปรับกันพอสมควรเยอะเลยล่ะเยอะเลยนะพี่เห็นว่าโอ้โหแบบ
เยอะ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 อยู่ครับ เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งขนของทั้ง
มี ครับ
car camp
ครับผม
ไม่ car camp ทั้งหมดเลย
ไม่กล้าแคปเรารับได้หมดเนาะเทนชิ
รับได้หมดครับ
character เทนชิอย่างที่เห็นนะครับอยู่หุบเขาเราอยู่ในหุบนะแล้วก็มี
ใช่ครับ
character แต่ละมุมแต่ละลานแต่ละโซนนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่แบบดีงามสวยงามแล้วก็น้ำไฟความสะดวกสบายคนนี้ลงมือทำควบคุมด้วยตัวเองโอ้โหแล้วก็เรื่องห้องน้ำที่ขาดไม่ได้พูดถึงงานนี้หน่อยครับถือว่าเดินนั้นถือว่าเขาก็ไม่ได้เป็นเพจใหญ่อะไรแต่ว่ามีความตั้งใจมีพรรคมีพวกมีเพื่อน
ควบคุมด้วยตัวเอง ครับ ครับ
เยอะ
ครับ
ทำไมถึงรู้สึกว่าเอ้ยก็ลองดูเดินนันอะไรเงี้ยมันยังไงครับพี่ก้อง
คือคำว่าเพื่อนนะครับ
ครับผม
มันสำคัญ
มันสำคัญโอ้นะ
ใช่ ใช่มันไม่จำเป็นจะต้อง ต้องดัง
ต้องดัง
ใช่เพื่อนไม่จำเป็นต้องดังแต่แค่เป็นเพื่อนพอ
นะ โอเค นะนี่คือโอ้โหผมว่า ตรงๆง่ายๆ
ใช่ครับ
นะครับพูดถึงข้างหลังเรานิดนึงที่เห็นอยู่คือนี่คืออีกลูกหนึ่งรูปแบบในการ service ของ
ใช่ครับของทางร้าน
ทางเทนชิเป็นยังไงพี่เป็นลักษณะเต็นท์ยังไงพี่
เต็นท์เป็นลักษณะนอนพักได้2คนนะครับใช่ครับแล้วก็ตัวเต็นท์เนี่ยผ้าค่อนข้างเก็บอุณหภูมิได้ดีก็คือไม่ร้อนใช่
ก็ พอสองคนครับผม ครับผม เป็นเต็นท์ของแบรนด์นี้ไหมฮะแบรนด์เอาตัวไปอ๋อคนนี้
ของออโตเบส เป็นเบส
<laughs> อ๋อเป็นเต็นท์
เต็นท์ของออโตเบสที่สนับสนุนอย่างเป็นทางการทั้งหมดเลย
สนุก ยังเป็นทางการใช่ไหมอ๋อก็คือมาแลบกัน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับก็ถือว่า ใครปุ๊บปั๊บแคมป์ใครอะไรมา
ปุ๊บปั๊บ
นอนอย่างนี้เลยมีรายละเอียดให้หน่อยไหมครับพี่ขนาด2คนนอนมีทั้งแอร์พัดลม
ได้เลย ก็ แอร์จะเป็น option เสริมพัดลมมี
แอร์ option แบบพัดลม
ไฟประดับมีโต๊ะมีเก้าอี้
มีฟูกนอนมีที่นอนมีหมอนอะไรเงี้ยมีแบบคือปุ๊บปั๊บมาขับรถมาแบบ
มีหมดเลยใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
บรรยากาศไม่ต้องพูดถึงแต่มาอย่างนี้เลย
มาได้เลย ใช่ครับ
มี rate มีอะไรค่าเนื้อค่าตัวเป็นไงบ้างพี่
เริ่มต้นที่2,000
คร่าวๆ
บาทนะครับต่อท่านใช่ครับเลือกตำแหน่งกลางได้
2,000บาทนะพี่นะ เลือกตำแหน่งเราไปกลางให้เลยอยาก
กลางให้เลยส่วนตัว
มา2 คนพี่ก้องแบบส่วนตัวได้แนะนำได้ตรงนี้ครับห้องน้ำที่จุดได้เลยแนะนำได้นะ
ได้ครับ ชี้จุดได้เลย ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่คือสวิตของที่นี่ซึ่งแบบตลอดมีตลอด
ตลอดครับ
อยากได้เมื่อไหร่โทรมาบอกก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
ปุ๊บปั๊บสักชั่วโมง2ชั่วโมงยังได้เลยหรือมาก็บอกกันได้เลยที่นี่มีน้องๆดูแลตลอด
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับ มีตลอดครับ
ได้พูด
และหลักๆผมอยู่ที่นี่
นะใช่แล้วก็พูดถึงที่นี่พูดถึงอาหารการกินก็มีครัว
ใช่ครับมีครัว
โรงอาหาร service
รองรับอยู่ใช่ครับ
ถึง 3-4 ทุ่ม4 ทุ่มกว่าๆ
ครับ
ก็รองรับอยู่นะ
ครับ
พูดถึงโซนโดยรวมหน่อยครับตอนนี้มีกี่โซนมีอะไรบ้างของพี่ก้อง
ตอนนี้มีทั้งหมดเนี่ย6ลาน
ครับผม6 โซนเลยนะพี่6 โซนในลานของเทนชิ
ใช่ 6 โซนใช่ครับ ใช่ก็คือจะแยก
ครับ
สูงต่ำแตกต่างกันไปทุกลานก็
สูงต่ำ
วิวต่างกัน
วิวต่างกัน
ทุกทุกลานคือคนละอารมณ์
อารมณ์นะ
กลางกลางลานนี้อยู่ข้างล่างอารมณ์หนึ่ง
อารมณ์อันนั้นก็อีกลมเสพก็อันนี้คือ
ขึ้นไป step สองก็จะอีกอารมณ์หนึ่งใช่
character ที่อยากให้มันดูต่าง
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
นะครับแต่หลักๆก็เรามาเน้นย้ำเรื่องเต็นท์วันนี้เนาะ
ครับ
มาก็พักได้แล้วก็ส่วนงาน meeting อื่นๆเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นทุกปีต้องมี งาน meeting บ้านเราเลยนะครับต้องมีชื่อของเทนชิ
ยินดีครับ
นะผมว่าต้องมีเทนชิแคมป์เทนชิมาแน่เลยถือว่าเป็นหมุดหมายหนึ่งคนแคมป์คนมา
ยินดีครับ
meeting ที่แบบเทนชิติดหูติดอยู่แล้วรู้อยู่ว่าอำนวยความสะดวกยังไงกว้างขวางใหญ่โตยังไงนะ
ยินดี ครับ
ครับฝากหน่อยวันนี้มาแคมป์กันเดินนั้นก็ถือว่าเป็นเพื่อนแล้วผมว่าหลายๆคือทั้งหมดเนี่ยผมว่ามาเป็นเพื่อนหมดเลย
ครับ ใช่
นะผมว่าความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อนที่มาแคมป์ด้วยกันเป็นไงพี่ก้องพูดให้ฟังหน่อย
เอาจริงๆมันมากกว่าตัวเงิน
ครับผม
ใช่
ครับ
เราทำทุกอย่างเนี่ยเราไม่ได้เอาธุรกิจ
เอาเงินเป็นที่วาง
เป็นที่ตั้งใช่เราเอามิตรภาพก่อน
ไม่ได้ commercial มา มิตรภาพใช่ใช่ซึ่งถือว่าเนี่ยผมว่าสำคัญเนาะเพราะเราได้มิตรภาพเหล่านี้จากการมาแคมป์
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะเราก็เลย มันเหมือนเข้าซึมซับเราจนกระทั่งเรารู้สึกดีๆกับมิตรภาพตรงนี้แล้วเรามีอะไรที่เหลือคนโน้นคนนี้ก็ช่วยกันเอาเตอร์เบสก็มีอะไรเอาเตอร์เบสเขามีอะไรมีข้าวของมีอุปกรณ์ที่นี่มีพื้นที่
ใช่ครับ ใช่เดินก็ทักกันตลอดใช่ครับ ใช่
มี service ต่างๆ
support กันตลอด
support ตลอดนี่แหละครับผมว่าข้อดีของการมาแคมป์ที่เราได้มากกว่าการมาสัมผัสธรรมชาติแต่นี่คือมิตรภาพ
ใช่มิตรภาพใช่ครับ
นะโอเควันนี้เดี๋ยวคราวหน้ามาอัปเดตกันใหม่ผมว่าปลายปีคงเจอกันอีก
ได้มี
X Friend X Friend
X Friend แล้วก็ Cabin Stay ด้วย
โอเคเควินเซ
แล้วก็เขาดาวปีนี้
ช่วง โอ้ตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาเขาดาวเลยเนาะยาว
จัดจัดหนักเลย เขาดาวปีนี้มีเซอร์ไพรส์หนักเลย
โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวติดตามกันติดตามทางไหนได้ครับเพจหนึ่งคือ
ธีม เพจเทนชิเลยครับเทนชิแคมป์เลยใช่ครับใช่ครับใช่ครับจะออกรายละเอียดประมาณเดือนตุลา
เทนชีเลยนะเข้าไปเทนชีเลยนะโอเค ได้ เดือนตุลานะใกล้ๆเดี๋ยวได้ติดตามกัน
ใช่แต่ว่ามีไฮไลท์หนักๆเลย
ได้เลยติดตามกัน สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่นัดกันดูแลสุขภาพ ก็เดินดูบรรยากาศครับ นี้อยู่กันโซนข้างบน ก็เป็นถือว่าเป็นหนึ่งลานใหม่ จุดโซนใหม่ของเทนชิแคมป์นะครับ ที่ทำขึ้นมานะฮะแยก layer เป็นชั้น2นะฮะแล้วก็สามารถรองรับรถแบบ ผมว่าดีเลยครับ เนี่ยบรรยากาศ แล้วก็เหมือนที่ เรามองครับมันก็จะได้บรรยากาศหันไปข้างหลังเนี่ยฮะ ก็จะเหมือนแบบว่านั่งบนอัฒจันทร์เวทีอะไรอย่างเงี้ยนะ บรรยากาศดีครับ แล้วก็บรรดาสมาชิกก็เริ่ม ทยอยเข้ามานะครับเดี๋ยวเราเดินไปดู ข้างในกันไปครับ ผมว่าหลาย ๆ คนครับ อาจจะแบบว่าไม่เคยแน่เลยใส่กางเกงแดงออกแคมป์ สารภาพมาสารภาพมา
ไม่เคยครับเคยแต่ใส่กางเกงในสีแดง
ไม่เคย <laughs> กางเกงใน
แต่กางเกงนอกไม่เคย
ใส่กันแบบว่าให้เห็นชัดๆอย่างนี้ไม่เคย
ไม่เคยเลยครับพี่
เป็นความใฝ่ฝันไหมครับ
ไม่เคยฝันเลยพี่ แต่มันต้องใส่เพราะเขาจัดงานสีแดงไง
นะ พอใส่กันเยอะก็ไม่ค้าไม่เขินดีนะ
ไม่เคยครับคนใส่อย่างเยอะ
ก็ ดีนะ
อ่า
ตกลงรู้จักยังครับ The Nun Camper คนไหนครับ
ผู้หญิงพี่ผู้หญิงใช่ไหมครับ
อ๋อใกล้เคียงแล้วครับใกล้เคียงแล้วครับอ๋อเหรอ
พี่ผู้หญิงเห็นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งน่าจะใช่เดี๋ยวนั้นที่เป็นแม่ชีอ่ะใช่ไหมพี่
เหรอ ไม่นั่นคนละคน
ใช่ใช่นัน คนละนันนะ
อามเล่นอามเล่นก็ถือว่า
เล่นนะพี่
The Nun Camper เราก็คุ้นเคยกันเป็นพี่คนหนึ่งไม่คุ้นนะ
ก็ไม่คุ้นไม่คุ้นนะ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ใครยังผมยังไม่รู้เลย
งั้นถ้าสมมุติว่า The Nun Camper มันต้องหน้าตายังไงครับ
น่าจะเดินนันน่าจะแม่ชีนั่นแหละผมว่ายังไงก็คือแม่ชีความรู้สึกผมอะแม่ชี
แม่ชีนะแม่ชีนะโอเค ได้ได้สวยแล้วนันสวยแล้วสวยแล้ว
รอพี่เจอ
<laughs> โอเคก็ถือว่าครั้งหนึ่งได้ใส่กางเกงแดงมาแคมป์แล้วเนาะ
ครับพี่ ครั้งหนึ่งครับพี่ใช่ครับพี่พี่ก็ใส่เหมือนกันนะ
นะดีนะ นะ ได้เนี่ยผมว่าทีแรกก็เขินนะแวะข้างทางแวะปั๊ม
แวะปั๊มใช่ไหมพี่นั่นแหละ
ไอ้ 71 Export อะไรเงี้ยผมแวะเลย100 กว่าบาทจัดมา
อ๋อเพิ่งซื้อเลย
ต้องซื้อเลยเนี่ยซื้อเลยป้ายังไม่แกะเลยครับ
เนี่ยว่ามันจะคันๆหน่อยนะพี่ถ้ายังไม่ซักอะ
คันๆหน่อยกันคนนี้บ้างคนนี้บ้างเป็นไงบ้างพี่ได้ใส่กางเกงแดงออกแคมป์
ก็รู้สึก
รู้สึกครั้งแรกครั้งแรกใช่ไหมพี่ครั้งแรกผมว่าครั้งแรกครั้งแรกเลยอันนี้
เหมือนกับ ครั้งแรกเลยครับแล้ววันนี้บรรยากาศเหมือนกับพวกเราเป็นพวกมาเรียนนาฏศิลป์นะครับ
มาเลยนาฏศิลป์เป็นไงพี่
ใส่กางเกงแดงกันหมดเลยถ้าไปยาวหน่อยก็เหมือนพวกใช่
อ๋อเหมือนเราเรียนโขนเราเรียนไงพี่นะอ๋อ
เวลาเราเรียนนาฏศิลป์เนี่ยนะทุกคนจะต้องใส่โจงกระเบนสีแดง
อ๋อ
วันนี้เดอะนันเขาก็เลยใส่สีแดงมา
ตกลงรู้จักเดอะนันเหรอพี่มาเนี่ย
รู้จักว่าเดอะนันแต่ไม่รู้ว่าเขาคือใคร
แล้วก็ใครอะพี่
รู้จักแต่ชื่อแต่ยังไม่เคยเห็นตัวเขาเลย
ถ้าในจินตนาการพี่เดอะนันเป็นใครครับพี่จะเป็นยังไงครับ
ก็เห็นน้องๆเขาลือกันว่าจะต้องคล้ายๆแม่ชีอ่ะ
แม่ชีใช่ไหมอ๋อ
ต้องออกไปแนวแม่ชีหน่อยครับ
ไอเราก็บ้านะมาไม่รู้จักว่าเขาเป็นใคร
ใช่ไม่รู้มาเพราะไง
พูดถึงเขาหน่อยพี่เป็นไงเดอะนัน
อ๋อเอาจริงๆใช่ไหม
ในที่รู้จักใช่ที่พี่รู้จัก
พี่นันก็เป็นคนดีอะครับ
คนดีนะพี่นะ
พี่นันเป็นคนชอบแคมป์แล้วก็
ใช่ใช่
เพื่อนฝูงเยอะนี่ที่มาวันเนี้ยส่วนใหญ่คือเป็นเพื่อนฝูงแกทั้งนั้นนะ
ครับ ครับ เห็นบอกว่าเขาก็อยู่ได้อีกไม่นานแล้วนี่นะก็มา
รักสนุก อยู่ไม่นานเนี่ยมาเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อแก
เป็นครั้งสุดท้าย <laughs> อำเล่นโอ้ย
พูดเล่นนะครับ
อ่ะ มาสวัสดีครับมาดูหลายๆคนที่ คงเป็นครั้งแรกๆมั้งครับใส่กางเกงแดงออกแคมป์
ใช่ค่ะ
สารภาพมาครั้งแรกไหมครับ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกนะเป็นไงรู้สึกไงครับเขิน
เขินค่ะ
คนนี้ก็โอ้คนนี้มาทั้งชุดเลย
อันนี้ไม่เขินนะ
หรือว่ารอโอกาสนี้มานานแล้ว
ต้องเอฟมาเพื่องานนี้
เอาไงมาอ๋องานนี้หลายๆคนเข้างานบอกว่าหน้างานมีขายไหม <laughs> บอกไม่มี นะก็เป็นบรรยากาศพูดถึงเดนนันหน่อยรู้จักเดนนันยังครับ
รู้จักค่ะ
บอกไม่รู้จักก็ไม่แปลกนะ <laughs> ใครๆมาว่าเดนนันคนไหนใครคือเดนนันเป็นไงบ้างเดนนันสำหรับเรารู้จัก
รู้จัก สนุกค่ะสนุก
สนุกหมายถึงว่างานหรือตัวเขาครับ
ตัวพี่หนัน
<laughs> เป็นคนอัจฉริยะใสดีนะ
ใช่ค่ะพี่นันน่ารักน่ารัก
น่ารักนะอะไรก็ได้อะไรนะอะไรก็ได้ตอนไม่มืดเนาะพอมืดแล้วอะไรก็ไม่รู้นันหาไม่เจอ <laughs> อำนี้อำเล่นอำเล่นนะไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศคนใส่กางเกงแดงมาแคมป์บ้าบอ เอาแคมป์ไอ้โน่นเนี่ย
ออกอากาศไม่ได้ พี่ออกทางน้ำก็เลยครับ
นี่ใส่กางเกงแดงออกแคมป์ครั้งแรกไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมรู้สึกเป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงบ้าง
ใช่ ก็ดีครับชอบ
ดีใช่ไหมครับคือความใฝ่ฝันอยู่แล้วเรารอโอกาสนี้มาตั้งแต่ทั้งชีวิตเรา
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
ปกติก็เป็นคนชอบสีแดงอยู่แล้ว
สีแดงอยู่แล้วชอบอยู่แล้วแล้วทางพี่เอ๋เอาพี่เอ๋เป็นสปอนเซอร์ด้วยวันนี้
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกไงพี่นะ อันนี้ของ
ถอย
ใครพี่ของญาติข้างบ้านหรือไปเกี่ยวเข้ามา
ของข้างบ้านไม่ใช่
ของข้างบ้านเลย
ไปถอยมาไปถอยมาเพื่องานนี้เลย
เพื่องานนี้พูดถึง รู้จักยังเดี๋ยวรู้จักเดินนันครับเพื่อยังครับคนไหน
ก็นั่นน่ะดิ
<laughs> แล้วพี่เชื่ออะไรเขาถึงมาเนี่ยเชื่ออะไรเขา สารภาพมานี่เป็นครั้งแรกใส่กางเกงแดงออกแคมป์
อ่าใช่มันแบบความรู้สึกมันก็ดูแปลกๆนะมันไม่เจอ
ใช่ไหม แปลกๆนะ
ไม่เจอแคมป์ไหนไม่เคยมีแบบ
ผมนี่ผมว่า
อะไรนะก็เรียกอะไรนะกับมีเป็นอะไรกิมมิก
กิมมิกตกลงรู้จักไหมครับเดิน
เออก็เนี่ยจริงก็ รู้
นันคนไหนครับ
อ๋อรู้จัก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 เดดันรู้จักครับ
เดินนัน
อ่าดูดันจ้ะ
พูดถึงเดินนันให้ฟังหน่อยเขาเป็นคนยังไงอะไรยังไงบ้าง
อ๋อก็อัธยาศัยดีครับ
อัธยาศัยดีใช่
ดีครับก็เจอเพื่อนๆแล้วกันในแคมปิ้งเนี่ยเขาก็
ครับ
ทักทายอะไรอย่างเงี้ยครับผมเรารู้จักกันเจอที่ก็เจอจากรู้จักกับพี่ก้องนะ
ทักทายนะ ครับผม
จากที่เทนชินี่แหละครับนะเดือนนั้นก็
คือถ้ารู้จักก็ดีถ้าไม่รู้จักก็อย่าไปรู้จักเลยครับ
เอาเราก็เนี่ยครับ
<laughs> เอาเล่นก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งน่ารักคนแคมป์คนหนึ่งอะนะ
น่ารักน่ารักคนแคมป์น่ารักคนหนึ่งครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่หลายคนมาก็ยังไม่รู้จักเดินนันก็
อ๋อครับ
เดี๋ยวทำความรู้จักเขาได้ครับคนนี้ก็จะไปหลายๆงาน
ใช่ครับเจอเขาหลายงานเหมือนกันที่รู้จักกันใช่ครับก็เจอหลายๆงาน
เจอหลายงานนะซึ่งแบบไม่ค่อยอยากเจอบางก็ต้องเจอ
ก็ต้องเจอเอาไม่ใช่ <laughs> อยากเจออยากเจออยากเจอเขาอยากเจอ <laughs> ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาเล่น โอเคขอบคุณมากขอบคุณครับ
ช้า
อ่ะหนึ่งสองสามอีกรูปครับอ่ะ
คืออะไรอ่ะอ๋องี้โอเค
ขอบเต็นท์ขอบเต็นท์ขอบเต็นท์ ชีวิตติดแคมป์
ชีวิตติดแคมป์ค่ะยังไงพี่แขกค่ะ
อีกหนึ่งบรรยากาศครับวันนี้อยู่กันถึงมืดค่ำนะครับกับ The Nun Camper นะครับกับคน รักชอบแล้วก็เพื่อนฝูงชาวแคมป์มารวมกัน character อย่างที่เห็นในรายการนะครับกางเกงแดงซึ่งเป็น character ของ The Nun ที่เขาชอบชื่นชมในสีแดงแล้วก็เพื่อนๆก็ให้เกียรติเขาใส่กางเกงแดงกันมา แล้วก็มาร่วมงานครั้งนี้นะครับแล้วก็มีจับรางวัลสนุกสนานกันไปนะคงมากกว่าการมาแคมป์ก็คือมิตรภาพ ที่ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับนี่คือหัวใจของการมาแคมปิ้งของเราอีกเรื่องหนึ่งที่ คุณ มีโอกาสมาสัมผัสได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ Rare Camping หากมีคอมเมนต์ติชมรายการอะไรก็คอมเมนต์มาที่เพจ Campster นะครับ Campster แล้วก็พบกับเราได้ทุกวันเสาร์ 10 นาฬิกาทาง MVTV นะครับแล้วก็ทางเพจ Campster เช่นเดิมนะครับแล้วก็มีกิจกรรมมีงานแคมป์ดีๆก็แนะนำติดต่อกันได้ครับไปสนุกสนานกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพักผ่อนเดินทางแคมปิ้งอย่างมีความสุขครับ วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ